เจ็ดก็คือจัดการกับจิตใจตัวเอง อันนี้สำคัญจริงๆเลยอะ สำคัญอาจารย์มองว่ามันคือสำคัญที่สุดได้เช่นเดียวกันเนาะ เขาบอกว่าสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจก็คือต้องกล้าล้ม พอล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ แล้วจัดให้หนักเหมือนเดิม คือในความหมายการทำธุรกิจอะยังไงมันก็เจ๊งอยู่แล้วครับ ธุรกิจอะมันไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่เคยเจ๊งมาก่อนก่อนจะประสบความสำเร็จ ถ้าเราเคยอ่านโปรไฟล์คนอื่นเนาะที่เขาเคยมีของคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆ ความจริงการประสบความสำเร็จต้นทุนมันต่างกันเนาะ บางคนต้นทุนที่ที่ไม่มีอะไรเลยแล้วมี บางคนที่มีอยู่ที่ไม่มีที่มีอยู่แล้วแต่โม้ว่าไม่มี หรือบางคนที่มีอยู่แล้ว และก็สูงขึ้นไปกว่าเดิมในการต่อยอดธุรกิจที่เรามีต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย มันจะมีหลายๆวิวเนาะที่ ที่สามารถเล่นได้ แต่นั้นในความหมายที่อาจารย์บอกว่าในการทำธุรกิจเนาะ การปรับกระบวนการคิดในเชิงของจิตวิทยาครับ ทางด้านจิตใจก็คือ คุณสามารถจัดการกับความท้อแท้ และความคิดลบในตอนที่คุณล้มหรือเจ๊งได้ดีแค่ไหน และเร็วแค่ไหน เพราะสุดท้ายรักจะทำธุรกิจยังไงก็ต้องเจ๊ง คือในความหมายว่าเราสามารถจัดการความท้อแท้ หรือการล้มบ่อยๆ แล้วพยายามปลุกตัวเองดึงขึ้นมาให้สามารถพัฒนาธุรกิจของเราให้ได้มากขึ้น อะไรเงี้ย ถ้าเราสามารถพัฒนาแบบนั้นได้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีเนาะ ที่เราสามารถจะจัดการกับจิตใจตัวเองเพิ่มขึ้นไปได้ สิ่งที่อาจารย์แนะนำเลยในการไปพัฒนาตนเองก็คือการเปลี่ยนจาก fixed mindset ไปเป็น growth mindset ก็คือเปลี่ยนจากสิ่งที่เราคิดว่า มันมันอยู่ในกรอบเป็น comfort zone อะ comfort zone ที่แบบ fix ทุกอย่างคือ fix มันตายตัว มันไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรไปได้แล้ว ให้เปลี่ยนเป็น growth mindset growth mindset คือความเป็นความคิดที่กรอบความแนวคิดที่มันต้องเติบโตกว่าเดิมเนาะ เติบโตหมายว่ามันเกิดการพัฒนา ถ้าเราเป็นแบบ positive mindset ก็ไม่พอเนาะ positive mindset มันหมายถึงว่า mindset ในเชิงบวก บวกแบบเฉยๆอะครับ มันไม่เติบโต มันแค่รู้ว่าเออโลกนี้มันสวยเนาะ แต่ไม่พัฒนาตัวเอง แต่ถ้ารู้ว่าโลกนี้มันสวยเนาะ แล้วเราอยากจะพัฒนาโลกนี้ให้มันสวยมากกว่าเดิม โดยการปลูกต้นไม้หรือการทำ action อะไรบางอย่างเนี่ย เราเรียกเปลี่ยนความคิดเนี่ยเป็นเป็น growth mindset แล้ว เป็นความคิดที่มันเกิดการพุ่งขึ้นในการพัฒนาอะไรเงี้ย แต่ถ้าลองคิดดูว่าในการทำธุรกิจบางครั้งอาจจะขายดีขายไม่ดี ก็ใช้ความรู้ทางด้านการเงิน ความรู้ทักษะทางด้านการขาย การตลาด การบริหารธุรกิจ หรืออื่นเนี่ยเข้าไปผนวก พร้อมกับมีตัว growth mindset นะครับ โดยปกติสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของเราเลยคืองานขาย และก็อุปสรรคที่สำคัญของงานขายก็คือการกลัวโดนปฏิเสธ การกลัวที่จะอาย คือถ้าคนเป็นเซลล์ระดับแรกๆเนี่ยที่เขาต้องกล้าพูดเนาะเขาไม่อายอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาล้มเหลวมาเยอะแล้วหมายว่าล้มเหลวคือปิดการขายไม่ได้มาทั้งมันสิบยี่สิบคน แต่สุดท้ายปิดการขายได้พอปิดการขายได้เขาจะรู้รู้กลยุทธ์วิธีในการจะเข้าหาลูกค้าที่จะไปคุยแล้วว่า ควรจะมีอะไรบ้าง เช่นมีของชำร่วยไปฝากในในวันต่างๆ หรืออะไรเงี้ยเป็นกลยุทธ์บางอย่างเกิดขึ้นเนาะ พอเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจและเคยซื้อกันแล้วเนี่ย โอกาสที่จะปิดการขายได้ก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่แค่แค่อย่าไปท้อแท้นะครับ เปลี่ยนตัวเองเป็น growth mindset วิธีที่พอจะทำได้ ก็คือแค่ถามตัวเองครับว่าเหตุผลที่เราทำอยู่เนี่ยที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้วอ่ะก่อนจะเริ่มทำธุรกิจเนาะเราต้องการอะไร ถ้าเราถามตัวเองถึงเหตุผลที่เราออกมาทำสิ่งต่างๆนะครับ และถ้าเหตุผลเราสนับสนุนในหัว คือตัว growth mindset เนาะมันจะเป็น evil กับ angel อะครับ ถ้าเราเคยดูการ์ตูนดูหนังอะมันจะมีตัวปีศาจกับตัวเทวดา มันก็เคยคุยซุบซิบในหัวเราเนาะว่าจะทำไหมหรือยกเลิกไปเลยดีกว่า หรือจะยังไงจะอะไรเงี้ย เราพยายามคิดในฝั่งที่เป็น angel อ่ะ คนที่เป็น growth สมองในเสียงในหัวที่เป็น growth mindset เยอะๆ แล้วพยายามหาเหตุผลมา support สิ่งเหล่านั้นมากขึ้นในจิตวิทยาเนาะ ก็จะดี เพราะว่าถ้าเหตุผลเราไม่แน่นพอ evil ที่เป็นฝั่ง fixed mindset ก็จะชนะครอบงำความกลัวของเรา เราก็ปิดการทำธุรกิจนั้นไปเลย อะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเรามีเหตุผลมากพอเนาะ ก็จะทำให้สิ่งที่เรากลัวครับ มันหายไป และเราเราเรียนรู้จะยอมรับและเผชิญหน้ากับมัน เพื่อจะชนะมันให้ได้อะไรเงี้ย เป็นธีมสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเขาเลยบอกว่าโดยปกติเนาะแท้จริงแล้วครับ ไม่มีคนขี้เกียจหรอก จะมีก็แต่คนที่มีแรงจูงใจไม่มากพอ คือมันมันไม่ได้ขี้เกียจเนาะแต่ว่าแรงจูงใจที่เป็นแรงขับเคลื่อนผลักดันให้เราทำธุรกิจต่างๆ ที่เราต้องทำอยู่เนี้ยหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี้ยมาเรามีแรงจูงใจไม่มากพอ เราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร หรือยังไม่มีความรู้ทางด้านนั้นดีพอ มันทำให้เลยทำงานได้แค่นี้อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นแรงจูงใจตัวนี้จะเกิดคำว่า why ก็คือที่ชัดเจนพอหมายว่าเกิดคำถามว่าทำไม พอเราทำไมบ่อยๆ แล้วเราไปหาคำตอบให้มันเกิดขึ้นได้ครับ มันก็เป็นการพัฒนาความรู้ของเราเนาะในการจะต่อยอดธุรกิจต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็โดยปกติก็ของคนเลเรดาริโอนะคะเขาเป็นนักลงทุนของอเมริกาเนาะดังมากเนาะก็มีเงินเยอะมากๆนะเขาเชื่อในเรื่องของการให้คนคิดต่างมุมหลายๆ คนมาถกเถียงอย่างสร้างสรรค์ก็เหมือนเราทำ design thinking นะครับ หรือ brainstorming ก็แล้วแต่เนาะเพื่อหา solution ที่เป็นของจริง ไม่ได้เกิดมาจากความคิดความเชื่อและความทะนง แต่โง่หมายว่าคิดแต่ฝ่ายเดียวเอาตัวเองเป็นใหญ่เงี้ยไม่ได้เนาะของคนใดคนหนึ่งแปลว่าในความหมายของเขาคือ ในการทำธุรกิจโดยปกติก็ควรมีการ brainstorming ในการพยายามแชร์ไอเดียซึ่งกันและกัน และควรจะเป็น คนหรือขอความคิดเห็นต่างๆเนาะจากลูกค้าอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นแวดวงต่างๆเนี่ยมาช่วยกันถกเถียงกันมาจะได้ solution บางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วไปแก้ไขปัญหาเชิงธุรกิจของเราได้มากขึ้น หลักการที่ง่ายขึ้นก็คือการทำ learn unlearn แล้วก็ relearn ก็คือการ learn ก็คือเรียนรู้เนาะ unlearn คือทิ้งความรู้เดิมกระตุ้นให้พัฒนาตัวเองหมายว่าสร้างวิธีการใหม่เกิดขึ้นมา สร้างวิธีการใหม่จากเดิมที่เราเคยเดิน เราเปลี่ยนเป็นวิ่งแทน จากเดิมที่วิ่งก็เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์อะไรเงี้ย เครื่องบินอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนวิธีการ ทิ้งความรู้เดิมอ่ะแล้วไปลองสิ่งอื่นๆเกิดขึ้นที่ที่ทำให้มันกระตุ้นเราเกิดการเรียนรู้ใหม่อีกอันคือ relearn relearn หมายว่าเรียนรู้สิ่งที่รู้แล้วด้วยมุมมองใหม่ การเดินเราอาจจะเดินแบบไขว้ขา หรือเดินท่าใหม่หรืออะไรก็ได้ครับ ที่มันเปลี่ยนวิวในการมองใหม่เราฝึกกระบวนการแบบนี้ไปเยอะ ในการทำธุรกิจถ้าเจออุปสรรคเนี่ยก็ลองเล่นแร่แปรธาตุสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เป็นหัวใจหลักที่เราจะโชว์คือ fixed mindset กับตัว growth mindset ในเชิงจิตวิทยาเนาะอาจารย์ก็พยายามไปหา case study ว่า fixed mindset โดยส่วนใหญ่ถ้าในเชิงของวัยทำงานที่ประสบพบเจอกันเยอะๆเนี่ยครับหรือการทำธุรกิจก็คือ เชื่อว่าคนที่เป็น fixed mindset เนาะเราดูว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เชื่อว่าล้มเหลวหนึ่งครั้งก็คือล้มเหลว เหมือนจะล้มเหลวไปตลอด แม้ว่าเพิ่งจะเริ่มทำก็กลัวความผิดหวังแล้ว คือมองภาพหรือมองแบบความรักก็ได้ เราอกหักครั้งแรก มันเป็นเรื่องปกติก็ต้องฟูมฟายเนาะหลังจากนั้นจะไม่มีความรักอีกแล้ว ผ่านไปถ้าเจอคนที่ดีกว่า ก็มีความรักครั้งที่สองครั้งที่สามและยิ่งเราอกหักบ่อยๆ พอผ่านการอกหักมาเยอะๆ พอจะอกหักอีกแล้วมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์แล้ว เราก็โอเค พอเข้าใจเพราะเรามีประสบการณ์เก่ามาแล้ว มันก็เป็น growth mindset เนาะ เราก็ต้องพัฒนาความสามารถของตัวเอง แม้ว่าเจออุปสรรคก็ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เนาะ เพราะว่ามันช่วยเราเติบโตพร้อมเจออุปสรรคใหม่ๆ เชื่อว่าความพยายามสำคัญต่อความสำเร็จ คือเปลี่ยนวิวในหัวของเราครับ ในการมองว่าทำไงได้ให้การมองโลกของเรากระบวนการคิดทุกเรื่องของเราเป็น growth mindset ให้ได้มากที่สุด ไม่เชิงไม่เป็น positive thinking คือมันแช่เฉยๆเนาะมันแค่เรารู้สึกดีแต่ว่าไม่ได้พัฒนา เราต้องเป็น growth เลยก็คือ growth mindset ที่พัฒนามากกว่า positive ปกติ มองภาพออกปะอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นหลักการนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะในการจัดการกับจิตใจตัวเอง